สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้อมด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลนุปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะมาปล่อยนะครับ เจ้า Honda Civic นะครับ ตัวนี้นะครับ 1.8e นะครับ ตัว FC นะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาเห็นวันเดียวนะครับ ถูกใจนะครับอนุวันเดียวอนุมัติเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการสอบถามพี่ป้อมกันดีกว่านะครับพี่ป้อมรู้จักร้านเรามาจากช่องทางไหนครับ
ขี่รถผ่านมาแล้วเห็นก็เลยเข้ามาดูค่ะ
ใช่ใช่ไหมครับ
ถูกใจแล้วก็เลยซื้อเลย
ครับ แล้วก็
<chuckles>
การจัดไฟแนนซ์ของเราเป็นไงบ้างครับไวไหมครับ
เร็วมากค่ะ วันเดียวรู้เรื่อง
<laughs> วันเดียวอนุมัติเลยใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็การบริการของทางร้านเราเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ เอาใจใส่ลูกค้าดีมาก
ครับตรงสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมด้วยนะครับ ที่ไว้ใจร้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ ที่ออกรถกับทางร้านเราปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ต้องขอให้รถ คันนี้นะครับนำความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมาให้กับพี่ป้อมและครอบครัวด้วยครับขอขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ